สวัสดีค่ะ พบกับคุณย่าสตอรี่นะคะ วันนี้พบกับพระจันทร์ดวงกลมโต สวยงามสดใสมาก หน้าบ้านของแม่ชุบดวงสวัสดิ์นะ วันนี้เป็นวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนเจ็ด วันวิสาขบูชานะคะ นานทีปีหนนะคะ ได้กลับมาหาแม่ชุบดวงสวัสดิ์ บ้านเกิดเมืองนอนนะคะ มาตรงกับวันวิสาขบูชาพอดีเลย พระจันทร์เต็มดวง สวยสดใสมากเลยนะคะ ขอพาทุกคนชมพระจันทร์วันเพ็ญนะคะ มีเสียงจิ้งหรีดร้องด้วย ธรรมชาติที่ไม่ค่อยได้บันทึกไว้เนาะ วันนี้ขอบันทึกเป็นคลิปวิดีโอนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ ทุเรียนก็หล่นนะคะ ฟังเสียงทุเรียนหล่นกลางคืน นี่คือธรรมชาติ มีต้นทุเรียนอยู่ข้างๆ สองต้น แล้วก็ได้ยินเสียงทุเรียนหล่นด้วยเมื่อกี้ สมัยเด็กๆนะคะ ต้องไปเฝ้าทุเรียน ทุเรียนหล่นก็ต้องเก็บทุเรียนไว้ เพื่อเอาไปขาย สมัยตอนเด็กๆ เหมือนได้มาทบทวนความหลังเลยเนาะวันนี้เนาะขอพรจากพระจันทร์นะคะ ขอให้ข้าพเจ้าลูกหลานครอบครัวข้าพเจ้า อยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืน สุขภาพดีร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดที่อยู่ในบุญกุศล อยู่ในธรรมนองคองธรรม ก็ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยนะ ขอให้แม่ชุบดวงสวัสดิ์อายุมั่นขวัญยืนด้วยนะ สุขภาพดีร่างกายแข็งแรงด้วยนะ และขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขเช่นกันนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คุณย่าสตอรี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ